หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ 75 ใช้สมอง เจ้าคนแซ่ซ่งเจ้าไม่รู้จักการเคารพผู้อาวุโสหรือหากพูดอย่างละเอียด ชายชราผู้นี้เป็นถึงลูกพี่ลูกน้องของลุงฝั่งแม่ของฮูหยินเจ้า ข้าโตกว่าเจ้าหนึ่งรุ่นดังนั้นชุดน้ำชานี้ควรเป็นของข้า ชายชราชุดหรูยื่นมือไปผลักชายผู้สง่างามออก ชายชราผอมสูงก็เข้ามาดึงเขาเอาไว้เมื่อมองเห็นชายทั้งสามคนที่มีฐานะชื่อเสียงในเมืองเหยียนเฉิงกำลังจะลงไม้ลงมือกันในชั้นสามของเรือนออินเจินอินป๋าก็โบกมือเบาๆเพื่อแยกทั้งสามคนออกจากกันเขายิ้มอย่างเป็นมิตรแล้วพูดว่าชุดน้ำชานี้เป็นตัวอย่างของทางร้านและไม่ขาย เมื่อเห็นทั้งสามคนส่งสายตาผิดหวังจู่โจมพร้อมกันเขาจึงเอ่ยปากอีกครั้งแต่ว่าผลิตภัณฑ์เครื่องแก้วชุดที่สองกำลังจะส่งมาที่เรือนอินเจินในอีกไม่ช้า ทั้งสามท่านสามารถวางเงินมัดจำก่อนหากสินค้าชุดที่สองมีชุดน้ำชาข้าจะสงวนเอาไว้ให้ทุกท่าน เมื่อทั้งสามได้ยินดังนั้นก็ทราบดีว่าต่อให้ตามรบเร้ารังควานต่อไปก็ไม่มีความหมายอีกอย่างในร้านก็มีชุดน้ำชาแก้วเพียงแค่ชุดเดียวซึ่งแบ่งกันไม่ลงตัวหากยังทะเลาะกันต่อไป มีแต่จะทำให้เสียความรู้สึกกันเปล่าๆพวกเขาจึงวางเงินมัดจำตามที่อินป๋าบอกและมองดูชุดน้ำชาอย่างแสนเสียดายก่อนจากไปพร้อมกัน ในตอนนี้ชั้นสามเหลือแต่สองพี่น้องสกุลกู้ตงเสวียอินป๋าและคนงานที่มาใหม่กู้เยี่ยพูดกับตงเสวียและพี่ชายว่าอุตส่าห์ได้ขึ้นมาชั้นสามทั้งที พวกเจ้าไปเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจไหม พวกเราซื้อไม่ไหวแต่แค่อิ่มตาอิ่มใจก็ยังดี อินป๋าถึงกับเอือมระอาจนต้องเหลือบสายตาไปมองทางอื่นเมื่ออยู่ต่อหน้าหลงจูและคนงานของร้านเช่นนี้ยังจะพูดอย่างชัดเจนว่าแค่ดูเฉยๆไม่ซื้อมันเป็นการดีแล้วหรือ หลังจากที่แยกทุกคนออกไปแล้วกู้เยี่ยก็เดินไปที่หน้าชุดน้ำชาแก้วบีบตรงหูแก้วที่เรียวยาวและหยิบถ้วยชาแก้วขึ้นมาดูอย่างละเอียดคนงานกำลังจะเดินเข้าไปห้ามนางแต่ถูกอินป๋าส่งสายตาให้ถอยกลับอย่างเงียบๆฝีมือการทำถ้วยแก้วเทียบไม่ได้กับเครื่องแก้วอันวิจิตรงดงามเมื่อชาติก่อนแต่ก็เพียงพอสำหรับหลอดฉีดยาและขวดน้ำเกลือแล้ว หลงจูไม่ทราบว่าโรงแก้วของพวกเจ้ารับสั่งทำสินค้าเป็นการส่วนตัวหรือไม่กู้เยี่ยพูดอย่างประหม่าเล็กน้อยถึงจุดประสงค์การมาในครั้งนี้ของตน อาจารย์ได้ถ่ายทอดคำขอของคุณชายฉูให้นางฟังแล้วการจะถ่ายทอดวิชาการเย็บของศัลยศาสตร์ให้กับแพทย์สนามนั้นทำได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ต้องควบคู่ไปกับการฆ่าเชื้อและป้องกันการติดเชื้อหลังผ่าตัดซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากยาปฏิชีวนะอย่างเพนิซิลลินและสเตรปโตไมซินแน่นอนว่านางสามารถผลิตขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าการจะฉีดสารเหลวเข้าทางกล้ามเนื้อและทางหลอดเลือดดำแก่ผู้บาดเจ็บจำเป็นต้องมีสิ่งจำเป็นอย่างหลอดฉีดยาและขวดน้ำเกลืออีกทั้งยังมีอุปกรณ์ทดลองที่อยู่ในห้วงมิติของนางยังต้องคอยเติมใหม่เป็นครั้งคราว แต่ว่าชุดน้ำชาแก้วนี้ถูกขนานนามว่าเป็นสมบัติประจำร้านเพียงแค่ผลิตภัณฑ์แก้วธรรมดาก็ขายได้ในราคาที่สูงเสียดฟ้าแล้ว การที่จะสั่งทำเป็นการส่วนตัว คาดว่าคงจะอยู่เหนือขอบเขตที่นางสามารถรับได้แต่ว่านางยังอยากพยายามดูก่อน จึงได้เอ่ยปากถาม แม่นางต้องการจะสั่งทำอะไรหรือถ้าความสามารถของพวกเราสามารถทำขึ้นมาได้ ก็อาจจะเจรจากันได้อินป่าแซงทำเป็นลังเลและค่อยๆพูดออกมาในขณะที่กู้เยี่ยกำลังรออย่างใจจดใจจ่อ กู้เยี่ยหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกจากกระเป๋าในแขนเสื้อด้านบนมีภาพวาดหลอดทดลองหลอดฉีดยาและขวดน้ำเกลือด้านข้างยังระบุขนาดและความต้องการอย่างละเอียดเอาไว้ด้วย อินป่าแซงทำเป็นดูอยู่นานนายท่านได้เตือนเขาเอาไว้แล้วไม่ว่าแม่นางกู้จะให้พวกเขาผลิตอุปกรณ์ที่แปลกประหลาดสักเพียงใดก็ต้องรับเอาไว้ทั้งหมด เขามองออกตั้งนานแล้วโรงแก้วที่ใช้เวลาสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบในเวลา1 เดือนกว่าก็เตรียมไว้เพื่อกูไหนในน้อยผู้นี้นั่นเอง ไม่ทราบว่าแม่นางสั่งทำของเหล่านี้ใช้เพื่อทำอะไรหรือสะดวกที่จะบอกให้ข้าทราบไหมอินป๋าอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมากขวดขวดแก้วแก้วรูปทรงแปลกตาดูแปลกประหลาดเหล่านี้ ใช้ประโยชน์อะไรได้กันแน่ถึงแม้นายท่านจะเตือนเขาแล้วว่าให้ฟังให้มากถามให้น้อยระวังปากของตัวเองเอาไว้แต่เมื่อตกอยู่ภายใต้การควบคุมของความอยากรู้อยากเห็นเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา กู้เยี่ยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็กล่าวยกย่องอาจารย์และเปรียบเปรยเขาเป็นดั่งวีรบุรุษที่ทำเพื่อชาติและราษฎร อีกทั้งยังยอมสละความลับที่ไม่อาจเผยแพร่ได้เขาต้องการนำวิชาศัลยกรรมไปใช้กับกองทัพ สามารถเป็นประโยชน์ต่อทหารที่บาดเจ็บซึ่งจะแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางหลังจากนั้นนางก็ชี้ไปที่ภาพวาดแล้วพูดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอุปกรณ์เครื่องแก้ว ล้วนแต่เป็นของจำเป็นและสำคัญในการรักษาหลงจู้โปรดช่วยเก็บเป็นความลับด้วย เมื่ออินป๋าได้ยินก็แสดงความเคารพนับถือขึ้นมานี่เป็นงานใหญ่ที่ทำขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของชาติและราษฎรอย่าเห็นว่าโรงผลิตแก้วของพวกเราอยู่ที่แคว้นเหยียน ข้าเป็นถึงชาวแคว้นตงหลิงเพื่อชาติของพวกเราและเพื่อเหล่าทหารที่ปกป้องชาติข้าจะรับใบสั่งทำนี้เอาไว้ คุณธรรมของหลงจูช่างยิ่งใหญ่นัก หากสำเร็จลุล่วงด้วยดีแม่ทัพชูจะต้องมอบความดีความชอบให้กับเรือนอินเจินของพวกเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อกู้เย่ได้ยินดังนั้นก็รีบพูดยกยออินป๋าหลังจากนั้นนางก็แสดงสีหน้าลังเลแต่ว่าเจ้าเองก็รู้ว่างบการทหารมีจำกัด เรื่องราคา ยังจะคุยเรื่องราคาอะไรอีกเขากล้าพูดได้ว่านายท่านของเขายอมมอบแม้กระทั่งโรงแก้วทั้งหลังให้กับกูไหนในน้อยอีกทั้งยังทำอย่างเต็มอกเต็มใจเห็นว่ากูไหนในน้อยผู้นี้อายุน้อย แต่ค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมอุบายขณะที่เจรจาเรื่องธุรกิจก็มีท่าทางที่ดีคิดและเจรจาอย่างรอบคอบถ้ากลับไปรายงานให้นายท่านฟังเขาจะต้องรู้สึกสนใจอย่างแน่นอน แม่นางวางใจได้ อุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้จะต้องคิดตามราคาต้นทุนเพื่อมอบให้กับกองทัพแน่นอนอินป๋าตอบอย่างรวดเร็วเกินไป จนทำให้สายตาของกู้เยี่ยเผยความระวังและสงสัยขึ้น กู้ไหนในน้อยผู้นี้ตื่นตัวมากเกินไปแล้วอินป๋าอยากจะตบหน้าตัวเองจริงๆดังนั้นเขาจึงรีบหาวิธีแก้ไขแต่ว่าเรือนอินเจินของพวกเราก็ต้องทำธุรกิจหากไม่มีผลประโยชน์พวกเราก็จะไม่ทำ กู้เยี่ยรู้สึกโล่งใจพลางยิ้มและพูดว่าไม่ทราบว่าหลงจูต้องการผลประโยชน์อะไรหรือ เรื่องนี้ อันที่จริงไม่ควรคุยกับแม่นางน้อย แต่ในเมื่อเจ้าพูดถึงแม่ทัพฉูข้าก็ไม่ปิดบังแล้ว ท่านเองก็เห็นแล้วว่าอุปกรณ์แก้วเหล่านี้มีแค่ที่เรือนอินเจินเท่านั้นที่ทำได้ นายท่านของพวกเราค่อนข้างสนใจกับเครื่องใช้เฉพาะทางราชสำนักอินป่าพูดแล้วทิ้งท้ายเอาไว้แค่ตรงนี้ อ้อเรือนอินเจินของพวกเจ้าต้องการช่วงชิงธุรกิจทางด้านราชสำนักสินะพวกเจ้ามีคุณสมบัติแบบนั้นอยู่จริง หากพวกเจ้าสามารถผลิตอุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้ได้ก็ถือเป็นการสร้างผลงานใหญ่ อาจารย์ของข้าจะต้องพูดชมเชยพวกเจ้าต่อหน้าแม่ทัพฉูแน่นอนที่แท้ก็ต้องการเช่นนี้เรื่องของธุรกิจด้านราชสำนักไม่ใช่สิ่งที่นางจะตัดสินใจได้ นางต้องกลับไปปรึกษาอาจารย์ อาจารย์จะไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าน้อยจะรอข่าวดีจากแม่นางอินป๋าแซงทำสีหน้าไม่เห็นกระต่ายไม่ปล่อยนกเหยี่ยว แบบนี้ถึงจะถูกถ้าเขาตอบตกลงง่ายเกินไปกู้เยี่ยก็จะรู้สึกว่าเขามีแผนการอื่นซ่อนอยู่นี่จึงเป็นธาตุแท้ของพ่อค้าไม่ทำเพื่อชื่อเสียงก็ทำเพื่อผลประโยชน์ ข้าจะให้คำตอบหลงจู้ภายในเวลา3 วันส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอหลังจากเจรจากับอาจารย์และคุณชายฉูแล้ว อินป๋าสั่งให้พนักงานนำสมบัติประจำร้านห่อให้เรียบร้อยส่งให้กู้เยี่ยแล้วพูดว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคำพูดดีๆที่แม่นางจะพูดต่อหน้าอาจารย์แล้ว นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆถึงยังไม่เพียงพอต่อความนับถือแต่แม่นางก็โปรดรับไว้เถิด ชุดน้ำชาแก้วหาได้อยู่ในสายตาของอีกกู้เยี่ยไม่ท้ายที่สุดแล้วในห้วงมิติของนางก็ยังมีถ้วยแก้วที่วิจิตรกว่านี้มากอีกทั้งยังมีอยู่หลายชุด นอกจากนี้แล้วไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร นางจะรับของขวัญอันล้ำค่าของคนอื่นได้อย่างไร ถ้าหากข้ารับของขวัญเอาไว้แล้วแต่เรื่องราวไม่ประสบความสำเร็จเรือนอินเจินของพวกเจ้าก็จะสูญเสียชุดน้ำชาที่ล้ำค่าขนาดนี้ไปเปล่าๆมิใช่หรือ หลงจูไม่กลัวเจ้าของร้านจะตำหนิเจ้าหรือไรกู้เยี่ยเลิกคิ้วขึ้นและพูดพร้อมรอยยิ้ม กูไหนในน้อยหากเจ้ารับของขวัญชิ้นนี้เอาไว้ในท่านของพวกเราไม่เพียงแต่จะไม่ตำหนิอีกทั้งยังอาจชื่นชมเขาที่รู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควรทำ แต่เขาทำได้เพียงคิดอยู่ในใจใครเล่าจะกล้าพูดออกมาถ้าขืนทำให้แม่นางน้อยตกใจ นายท่านคงได้ถลกหนังเขาออกมาแน่ อินป่าพูดอย่างหนักแน่นว่าทั่วทั้งเมืองเหยียนเฉิงใครเล่าจะไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ของแม่นางสามารถรักษาคนให้ฟื้นจากความตายช่วยชีวิตของแม่ทัพน้อยเอาไว้ ผู้อาวุโสอย่างเขาเมื่ออยู่ต่อหน้าแม่ทัพผู้เฒ่าและแม่ทัพน้อยจะต้องพูดอะไรได้แน่นอน นอกจากนี้แล้วนี่ถือเป็นเรื่องดีที่มีประโยชน์ต่อประเทศและกองทัพแค่การเปลี่ยนชื่อเป็นธุรกิจราชสำนักคงไม่เป็นคำขอที่มากเกินไปใช่ไหม อินป่าใช้ลิ้นสามนิ้วไม่เน่านี้พูดจาดีเป็นลิ้นดอกบัวในที่สุดก็เกลี้ยกล่อมให้แม่นางน้อยรับชุดน้ำชาเอาไว้ได้สำเร็จขณะที่เขาส่งกูไหนในน้อยออกจากประตู เขาก็ถึงกับปาดเหงื่อออกจากหน้าผากและถอนหายใจในท่านภารกิจที่ท่านมอบให้ข้าน้อยได้ทำสำเร็จลุล่วงแล้ว เฮ้อไม่คิดเลยว่าผู้เป็นหนึ่งในสิ่งครักลับอย่างเขาจะต้องมาทำอะไรเพื่อเอาใจแม่นางน้อยแทนนายท่านเช่นนี้ถ้าหากถูกเจ้าอินเมื่อยนั่นรู้เข้าจะต้องถูกเขาหัวเราะเยาะจนไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองใครแน่ แต่ละคนที่มาในเรือนอินเจินต่างมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปจวินฉีเฉิงได้ซื้อรูปงานอักษรของศิลปินภาพเขียนชื่อดังคุณชายฉู่ได้ใช้เงินจำนวนมากซื้อตำราพิชัยสงครามที่สาบสูญไปอย่างยาวนานมาเล่มหนึ่ง ส่วนกู้เซียวก็ซื้อมีดสั้นอันคมกริบมาจากแผนกอาวุธเพื่อให้หลานชายพกป้องกันตัวเมื่อพวกเขาเห็นกล่องของขวัญในมือของตงเสวียที่ด้านในบรรจุสมบัติประจำร้านของเรือนอินเจินทุกคนล้วนอ้าปากค้างจนคางของพวกเขาแทบจะหล่นทับลงไปที่เท้า กู้เซียวกลัวว่าหลานสาวของตนจะถูกคนอื่นวางแผนร้ายจึงรีบถามว่าตอนที่เจ้าซื้อชุดน้ำชานี้อีกฝ่ายได้พูดอะไรไหมได้เสนอความต้องการอะไรแปลกๆหรือไม่ ธุรกิจราชสำนักถือเป็นคำร้องขอที่แปลกไหมมาเสนอความต้องการแบบนี้กับหญิงสาวคนหนึ่งไม่แปลกสิแปลกแต่กู้เยี่ยไม่สามารถพูดแบบนี้ได้นางจึงกระพริบตาโตๆอันไร้เดียงสาหลายครั้งก่อนจะพูดเสียงแผ่วว่า หลงจู้คนนั้นบอกว่าอาจารย์ของข้าเป็นผู้มีพระคุณที่ได้ช่วยชีวิตนายท่านของพวกเขาเอาไว้ เขาจึงมอบชุดน้ำชานี้ให้ข้าโดยที่ไม่คิดเงิน ตอนที่นางคุยเรื่องความร่วมมือกับหลงจู้พี่ชายของนางและตงเสวียได้ถูกนางแยกตัวออกไปแล้วเนื้อหาของการร่วมมือจึงมีแค่นางคนเดียวที่รู้ ประกอบกับตอนที่เอาชุดน้ำชานี้ออกมาตงเสวียก็ไม่เห็นว่านางจ่ายเงิน ดังนั้นเรื่องโกหกที่นางแต่งขึ้นจึงสมเหตุสมผลและไม่ทำให้ใครสงสัย คุณชายฉู่อุทานออกมาปราชญ์โอสถช่างมีคุณธรรมเมตตาทุกที่ล้วนมีผู้ได้รับความเมตตาจากเขา คุณชายเก้าแห่งตระกูลจวินพาทุกคนไปยังร้านอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดในเมืองเหยียนเฉิงเพื่อกินอาหารกลางวันกู้เยี่ยที่เพลิดเพลินกับการเดินเที่ยวเล่นเบิกบานใจยิ่งนัก นางเดินเที่ยวตั้งแต่เช้าจรดเย็นแต่ยังคงตื่นเต้นดีใจไม่ลดละ นางเดินไปตามถนนโดยให้ความสนใจทุกอย่างที่อยู่รอบข้างเหล่าชายหนุ่มคนชราที่เดินตามหลังนางต่างเหนื่อยล้าถึงขีดสุดไปตั้งนานแล้วตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันผู้ชายที่ยินดีจะเดินเที่ยวเล่นกับผู้หญิงช่างหายากเหลือเกิน ผู้คนที่เดินตามท้องถนนน้อยลงเรื่อยๆส่วนกู้เยี่ยก็ยังคงเดินต่อไป นางเห็นร้านค้าหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ห่างนักมีลูกค้ามากมายดูเหมือนค้าขายได้ไม่เลวจึงรีบเดินตรงไป เมื่อมาถึงหน้าร้านค้านั้นก็เห็นว่าร้านดูใหญ่โตกว้างขวางยิ่งนักตัวอาคารตกแต่งอย่างโออาใต้คานประตูที่แกะสลักอย่างวิจิตรมีอักษรสีทองขนาดใหญ่เขียนไว้ว่าร้านเบญจมาศ